สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเล่าเรื่องผีหม้อนึ่ง ซึ่งผมได้รับเอกสารแนะนำมาหลายปีแล้ว แต่ยังไม่ได้สรุปเรื่องสักที จึงเป็นเรื่องราวในชุมชนไตลื้อเมืองลวงเหนือ ที่ดอยสะเก็ดนั่นเองนะครับ จนกระทั่งไม่สามารถติดตามเรื่องได้ เนื่องจากต้นเรื่องผีหม้อนึ่งนั้น ได้เสียชีวิตไปเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เอง ผีหม้อนึ่งนั้นเป็นความเชื่อเรื่องผีที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วย โดยผู้ป่วยนั้นจะถามอาการเจ็บป่วย และผีหม้อนึ่งก็จะบอกวิธีแก้ไขที่ถูกต้อง ผมจึงมารบกวนป้าปุกได้ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้แทน ก็เชิญรับฟังเรื่องผีหม้อนึ่งจากป้าปุกแทนก็แล้วกันนะครับ
อ้าว ต้องแนะนำตัวก่อนแล้วครับว่าเราเป็นใคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ชื่อป้าปุกนะคะ นางพรรษาบัวมะลิค่ะก็เป็น
ครับ ครับ
สมาชิกคณะกรรมการชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บ้านไตลื้อเมืองลวงเหนือค่ะ
ครับ
ก็จากการที่เราทำท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ เราก็ได้ค้นหาปราชญ์ชาวบ้าน ทั้งวิถีชีวิต ทั้งด้านศาสนาและความเชื่อค่ะ
ครับ
หนึ่งในนั้นเราก็ทำเกี่ยวกับความเชื่อด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเชื่อเรื่องผีหม้อนึ่ง
ครับ
ค่ะ ก็ผีหม้อนึ่งในหมู่บ้านของเราอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลลวงเหนือ
ครับ
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นี้นะคะเป็นบ้านของคุณแม่อุ้ยหอมค่ะ
ครับ ครับ
เป็นบ้านของแม่อุ้ยหอม ซึ่งณปัจจุบันนี้แม่อุ้ยหอมได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ค่ะ ก็จะขอเล่าเรื่องแม่อุ้ยหอมนะคะ ที่บ้านแม่อุ้ยหอมเนี่ยได้มีเขาเรียกว่ามีความเชื่อเรื่องผีหม้อนึ่ง
ครับ
ผีหม้อนึ่งในชุมชนนี้มีเพียงเจ้าเดียวก็คือเจ้าของบ้านของแม่อุ้ยหอม เพราะว่าผีหม้อนึ่งเป็นผีที่สืบมาจากต้นตระกูล
อืม ครับ
ของแม่อุ้ยหอม โดยแม่ของแม่อุ้ยหอมเนี่ยถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ
ครับ
คงจะชื่อแม่อุ้ยปา ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามันนานมาแล้วค่ะ
อืม ครับ
ก็พอแม่อุ้ยปาเป็นผีหม้อนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
พอแม่อุ้ยปาเสียชีวิต แม่หอม ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียว ก็ได้สืบต่อมรดกภูมิปัญญานี้จากแม่อุ๊ยปา
อืม ครับ
ค่ะ แล้วในชีวิตของป้าปุกเนี่ย ไม่ได้เห็นแม่อุ๊ยปาทำเพราะว่าไม่ทัน
อืมครับ
เกิดมาก็เห็นแม่หอมแล้วนะคะ
อืมครับ
ก็แม่อุ๊ยหอมก็ ทำเกี่ยวกับผีหม้อนึ่งโดยที่ว่าที่ป้าปุกรู้ก็เพราะว่า พ่อแม่ของป้าปุกเนี่ยมีความเชื่อ เรื่องผีหม้อนึ่งนี้มาก ก็มาคิดดูนะคะว่า สาเหตุที่ท่านเชื่อ
ครับ
อาจจะเพราะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาล
อืม ครับ
สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือจะเชื่อเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นดังนั้น
อืม
สมัยที่พ่อป้าปุกมีชีวิตอ่ะ ก็พ่อก็ เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บท้องบ้างอะไรบ้างเนี่ยสมมุติว่าเจ็บท้อง
ครับ อืม
พ่อก็จะบอกให้แม่ ว่า แม่มัน ลองเอาเสื้อผ้าไปถามผีหม้อนึ่งสิ
อืม
แล้ว แม่สา แม่ของป้าปุกเนี่ยก็จะ ดาครัวเขาเรียกว่าดาครัวการดาครัวนี้ก็คือการเตรียมขันครูนั่นเอง
ครับ
ก็จะมีกรวย ทำสวยอะค่ะเป็นกร
อืมครับ
วยหมากพลู
ครับ
กรวยหมากพลู ป้าปุกก็จำไม่ได้ว่ากรวยหมากพลูนั้น มันจะเป็น4กรวยหรือ8กรวยหรือ9กรวยก็ไม่แน่ใจนะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ
ครับ
ลืมไปแล้วค่ะก็จะทำ
อืม
กรวยสวยหมากสวยพลู อย่างละ4มั้งคะ
ครับ
พร้อมข้าวสาร แล้วก็เสื้อผ้าของผู้ป่วย
ครับ
เอาไปถาม วิธีการถาม ก็ไปบอกให้แม่หอมแม่หอมก็เนี่ยค่ะเหมือน เราตัวเป็นคนตัวเป็นๆอย่างเนี้ยนะคะเราก็บอกว่า
ครับ
แม่หอม วันนี้มาขอถาม พ่อปู่
ครับ
มาขอถามพ่อปู่ มาขอพึ่งใบบุญหน่อย เพราะว่า พ่อ ไม่สบายอย่างนี้นะคะ
อืม
เราบอกแค่นี้เลย
ครับ
พ่อไม่สบายแม่หอมเขาก็เห็นแม่หอมนะคะ
ครับ
แม่หอมก็จะเข้าไปที่ห้องครัว ในห้องครัวนั้น จะมี อะไร จะมีไหข้าว
อืม
จะมีไหข้าว
ครับ
จะมีไหข้าว แล้วไหข้าวนั้นน่ะ เดี๋ยวนะคะมาดูก่อนจะมีไหข้าว ไหข้าวนั้นน่ะ เขาก็จะเจาะรู
อือฮึ
เอาไม้ใส่
ครับ
ไม้จะทะลุผ่านอันนี้นะคะ
ครับ
คือ ไม้ทะลุผ่าน ทำเป็นแขน
อืม
แล้วเขาก็จะเอาเสื้อหม้อห้อมใส่ให้ไห
ครับ
ซึ่งไหเนี่ยเขาจะเรียกว่าผีหม้อนึ่ง
อืมครับ
ค่ะ เขาก็จะโยกไหมา วางที่หม้อนึ่ง
ครับ
รู้จักหม้อนึ่งไหมคะ
รู้จักครับ
หม้อนึ่งข้าวเนี่ยนะคะ
ครับ
เอาไหมาโยงไว้แล้วก็วางไว้ที่หม้อนึ่งแล้วแม่หอมก็จะ เอากลวยดอกไม้ไปอัญเชิญแล้วก็ บอกเป็นภาษาลื้อ
ครับ
ว่า ขอเจิ้นอีปูเปิ้นมาเปิ้นมาขอปึงอย่างนี้นะขอเจิ้นอีปู
ครับ
ลงมาจวยเปิ้นกำเนี่ย
อืม
แล้ว แม่หอมก็จะเอากระด้งมา เอาข้าวสาร ที่เราเอาไปนั้นเทลงในกระด้ง
อืม ครับ ครับ
พร้อมกับเสื้อผ้าของผู้ป่วย
อืม
แล้วแม่หอมก็จะถาม พ่อปู่ ถามผีหม้อนึ่งนั่นนะคะ
ครับ
ว่า พ่อคนนี้เขาไม่สบายเขาเป็นอะไรหรือขอให้พ่อปู่ช่วยตรวจดูหน่อย
อืมครับ
พ่อปู่ก็จะตรวจดูการตรวจดูของพ่อปู่นี้ เขาก็จะ แม่หอมเนี่ยก็จะใช้มือกุมตรงนี้มือกุมอะไรอ่ะมือกุมผีหม้อนึ่งไว้มือกุมไหข้าวไว้
ครับ อืม
แล้วพ่อปู่เวลาตรวจเนี่ยก็จะใช้มือเนี่ยเขี่ยข้าว
อื
แล้วก็จ้ำที่เสื้อผ้าเขี่ยข้าวจ้ำที่เสื้อผ้า
ม ครับ
จ้ำที่เสื้อผ้าแล้วแม่หอมก็จะ ที่จำได้นะแม่หอมก็จะบอกว่า
ครับ
พ่อคนนี้เขาไม่สบายเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาเป็นอะไรเขาก็จะตรวจดูจ้ำอย่างนี้จ้ำอย่างนี้ ถ้าเจ็บท้อง มืออันเนี้ยอันไหอันเนี้ยก็จะโย่งชี้ไปที่ถ้าชี้ไปที่ท้องของเราแม่หอมจะเป็นคนบอกว่าอ๋อเปิ้นเจ็บตองกาเขาเจ็บท้องใช่หรือไม่
ครับ อืม อืม
ถ้าเขาเจ็บท้อง ถ้าบอกว่าใช่ผีหม้อนึ่งก็จะใช้แขนเนี่ยปกปก
อื
คือเหมือนกับการพยักหน้า
ม ครับ
ว่าใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ อันนี้ก็จะสั่น
อื
ไม่ใช่
ม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันใช่อย่างนี้เนาะ แม่หอมก็จะถามว่า ทำยังไง ให้เขาหาย
ครับ
เงี้ยนะคะทำยังไงถึงจะให้พ่อคนนี้หาย ที่ผ่านมาที่เคยเนาะ ที่เคย มันก็จะมีเรื่องแบบ เขาก็จะบอกว่า มันจะมีแบบ สองประเด็นน่ะ ประเด็นที่หนึ่งคือ วิญญาณคนนั้นคนนี้
อืม
อยากจะมากินข้าวด้วย คือ
อืม
ไม่ใช่ว่าอยากจะมากินข้าววิญญาณคนนั้น อยากจะ คืออยากจะให้พ่อคนเนี้ยถวายตานขันข้าวฮื้อ
อ๋อครับ
ตานถวายทานสังฆทานก็ได้ขันข้าวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะบอกใบ้อาทิเป็นถาด อะไรเนี่ยนะคะแล้วแม่หอมคนนั้นอ่ะจะเป็นคนแปล
อืมครับ ครับ
จะเป็นคนสื่อสารโดยถามว่าใช่แม่นกอใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แล้วก็ส่วนใหญ่นี้ก็หนึ่ง วิญญาณถ้าไม่ใช่ วิญญาณเนี่ยก็จะเป็นคนทั่วไปที่ตายไปแล้วเนี่ยนะคะโดยจะถามญาติว่ามีญาติฝ่ายเราที่ชื่อคนนี้หรือเปล่าเนี่ยค่ะที่ตายอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ อืม
ถ้าญาติของเราไปก็ว่าใช่อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ประเด็นนี้
ครับ
สมมุติว่าไป ล่วงล้ำ ก้ำเกินเจ้าที่หรือว่าลูกเทวดาที่ไหนสักที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ
ครับ
เขาก็จะให้เอากลวยไปไหว้
ครับ
ขอขมา ไม่ต้องมีขันข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะชี้ไปที่กลวยแล้วก็ชี้อย่างนี้ให้เอาไปขอขมา
อืม อืม ครับ
เราก็ไปทำเสร็จแล้วก็ หายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อาจจะหายบ้างไม่หายบ้างคือพอได้ทำแล้วอ่ะมันจะสบายใจ มันจะสบายใจเป็นความเชื่อ อย่างกรณีอย่างของป้าปุกเนี่ย ของป้าปุกนี้ ลูกสาวที่เกิดใหม่อ่ะ
อืม
ร้องไห้ ร้องไห้ไม่หยุดเลย
ครับ
เราไม่รู้จะทำยังไง เอามาหาหิงทาก็แล้วพาไปโรงพยาบาลก็แล้วอะไรก็แล้วเย็นมาก็ร้องไห้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ร้องไห้ตลอด ก็เลยไปถามว่าลูกสาว ชื่อน้องนุ่นเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย มันร้องไห้มันทำไมถึงร้องไห้
อืม
พ่อปู่ก็ตรวจดู แล้วแม่หอมก็ถามว่า มันปิ้นหยังปู่ คือแม่หอมก็อาจจะเดาถาม มันปิ้นหยังปู่ มันเจ็บท้องอ่ะ มันเจ็บท้องหรือ ก็ใส่ไม่ใช่ มัน ถูก ผีตักผีตอกา ไม่ใช่ มันเป็นเพราะหยังจือบะจับกา คือแม่หอมอ่ะก็จะพูดไปสารพัดสารเพเดาเอาเนาะ ถ้ามันใช่อ่ะ จือบะจับกา ก็คือตั้งชื่อไม่ถูกหรออย่างเงี้ย
อืม
ถ้าใช่เขาก็ปกปกปกอ๋อ
อืม
อยากได้จื้อหยัง อยากได้จื้อหยัง อันนั้นอ่ะก็ชี้มาที่แหวน อ๋อใครได้จื้อแหวนนะ
อืม
อยากแล้วก็อยากจะได้ชื่อแหวน แล้วเป็นใครมาเกิดอย่างเงี้ย
ครับ
ปิ้น ปอปิ้นอุ่ยดีมาเกิดกะไม่ใช่ปิ้นอุ่ยนางมาเกิดกะปกปกปกใช่อย่างเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีเป็นความเชื่อเนาะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งนะ มี นักศึกษา เป็นเด็กเยอรมัน
ครับ
มาเป็นเด็กเยอรมันมาเขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ย เจ็บเข่า
อืม
เจ็บเข่าไม่สบายเขาก็ไปถาม ว่า ทำไมพ่อเขาถึงปวด ผีหม้อนึ่งก็บอกว่า ให้ ในบ้านอ่ะมีการฝังอะไรไว้อ่ะให้ขุดออก
อืม
ถ้าขุดออกเขาก็จะไม่เจ็บ
อืม
ปรากฏว่าเด็กคนนั้นนะก็ไปถึงบ้านก็ลองไปให้พ่อแม่ดูแล้วไปขุดก็เจอจริงๆแล้วก็ออกแล้วพ่อของเขาก็ไม่เจ็บ
อืม อืม
พอมาอีกปีหนึ่งเด็กคนนั้นก็เลยมาบอกพวกเราว่าพ่อของเขาอ่ะทำตามที่ผีหม้อนึ่งบอกแล้วก็หายเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
อืม อืม อืม
ที่ว่า มัน ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ที่สามารถช่วยผู้ป่วยได้ เคยมีเด็กนักเรียนเนี่ยค่ะพอเราทำท่องเที่ยวเนาะก็เอาเด็กนักเรียนไปเด็กนักเรียนก็ไปถามว่าถามเรื่องแฟนได้ไหมไม่ได้
อืม
แม่หอมก็บอกว่าพ่อปู่เนี่ย มาช่วยคนที่ เจ็บป่วยที่เดือดร้อนจริงๆอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม
มาดูดวงนี่ไม่ดูเลย
ครับ
ไม่ดูดวงแล้วก็ไม่อะไรถามเมื่อแบบ เนื้อคู่อะไรไม่ดูถ้ามัน
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะไม่ดูทีนี้ วันหนึ่ง แม่หอมก็เฒ่าชะแลแก่ชรา ในที่สุดแม่หอมก็เสียชีวิตลง ลูกสาวเหลือคนเดียวคือน้องจิ๋ม
อืม
ตอนนั้น ป้าปุกเข้าใจนะ
ครับ
ว่า คือเราก็ไม่ได้ถามแน่ชัดอะ
ครับ
ว่ามันเป็นเพราะอะไร คือหลังจากผ่านไปเนิ่นนานแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเนาะ อยู่ๆผ่านมานานละน้องจิ๋มก็ไม่สบาย
อืม
ไปหาหยุกหายาหาหมอหาอะไรก็ไม่ทุเลา จนกระทั่งเขาก็ไปถาม เมื่อถามอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ
ครับ
ว่า เอาของดีไหลน้ำ ให้ไปเอาของดีนั้นคืนกลับมาแล้วก็จะอยู่เย็นเป็นสุข
อืม ครับ
น้องเขาก็เลยมุ่งประเด็นไปว่าอ๋อคงจะเป็นเอาผีหม้อนึ่งเอาขันครูผีหม้อนึ่งไหลล่องน้ำ
อืม
เขาก็เลย ไปยกขันครูใหม่
ครับ
แล้วก็ประกอบผีหม้อนึ่งขึ้นมาใหม่
อืม
อัญเชิญผีหม้อนึ่งต้นตระกูลน่ะมาอยู่
ครับ
น้องจิ๋มก็ สามารถทำเหมือนแม่ได้ ก็ทำเหมือนแม่ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายเลย
อืม
พอต่อมา มันเป็นยุคที่ มือถือแพร่หลาย ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์อะไรเข้ามา เป็นช่วงที่ ความเชื่อเรื่องผีของคน ไม่ค่อยให้คนไม่ค่อยกลัวผีอะประมาณนี้
อืม
คือไปไหนมาไหนก็ได้เพราะว่าไฟฟ้าสว่างไสว
ครับ
คนไม่ค่อยกลัวผีกันเลย ไม่ว่า แม้แต่เด็กอะ ก็ไม่กลัวเนาะ มันคงจะถึงการแบบสิ้นสุด ยุคอะไรอะเปลี่ยนผ่านจะเข้าไปสู่ยุคสมัยใหม่อะ
ครับ
พอน้องจิ๋มเสียชีวิต ก็มีเขาเรียกว่า อะไร พระเนาะ
อืม
เกจิอาจารย์
ครับ
ที่เป็นเกจิอาจารย์นะคะ ก็มาเป็นที่ปรึกษาให้ เขาก็ญาติเขาก็ถามเอ๊ะขันผีหม้อนึ่งนี่ควรจะทำยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ในที่สุดก็จะเป็น พระเกจิอาจารย์ แล้วก็ พ่อหนานเดี๋ยวนะพ่อหนาน ชาวบ้านเรียกว่าพ่อหนานน่ะ
ครับ
พ่อหนานก็คือคนที่บวชเป็นพระมาแล้ว เป็นเกจิอาจารย์ด้วย
อืม อืม
แล้วมีคาถงคาถามีอะไรเนี่ยสามารถประกอบพิธีเหล่านี้ได้ เขาก็ ไป ทำพิธี
อืม
ส่งผีหม้อนึ่งไป
อืม
ที่บ้านหลังนั้นก็เลยไม่มี ก็เลยหายไปจากชุมชนเลย
อืม ครับ
เหลือแต่เพียงตำนานมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ โอ้โฮประทับใจจริงๆ
จบแล้ว
<chuckles>
<laughs>